สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เกมบิ๊กแมตช์ในยูโรรอบคัดเลือก จะเป็นเกมที่เนเธอร์แลนด์ครับ เจอกับทางทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งในเกมนัดแรกเนี่ยที่เจอกันที่บ้านของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝรั่งเศสถล่มมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวทัศนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันเหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆด้วยใครอยากจะเข้ามา พูดคุยร่วมกลุ่มกันแบบ วี ไอ พี หรือว่าอยากจะสอบถามทัศนะคู่อื่น นอกจากคู่ของเนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสเนี่ยสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ครับที่แอดตูนสามสามนะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยฮะฝั่งของเนเธอร์แลนด์โดยโรนัลด์คูมันตัวเจ็บก็มีพอสมควรครับจูเรียงทิมเบอร์นี่พักยาวอยู่แล้วมัตไทส์เดลิกนะฮะก็อาจจะไม่มีชื่อในรอบนี้เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเข่ารวมไปถึงสเวนบอตแมนกองหลังนิวคาสเซิลก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับอาจจะเป็นเฟอร์กิลฟันไดนาธานอาเก้แล้วก็มิกกี้ฟานเดลเฟนกลางเนี่ยนำโดยทางด้านของมอร์เทนเดรูนนะครับแนวรุกมีรอนเจลมาเล่นชาวีซิมมอนแล้วก็วาเวกฮอสนะครับส่วนทางฝรั่งเศสทีมเยือนครับของเดชองก็ชนะไอร์แลนด์มา สองศูนย์ นะครับสภาพทีมนะก็วิลเลียมซาลิบาชูสกุนเดไดโยอุปเมกาโนผู้นี้เจ็บหมดเลยนะขณะที่อักเซลดิซาซี่ที่เรียกตัวไปติดก็เจ็บอีกแต่ทางเลือกฝรั่งเศสเยอะนะครับเกมรับมีทั้งอิบราฮิมาโคนาเต้ลูก้าแอนองเดสนะฮะซ้ายก็เป็นเตโอนันเดสขณะที่แนวรุกเนี่ยจะนำโดยรองดาวโกโลมัวนี่คิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็คิงสลีย์โคมองนะครับคู่นี้ก่อนเริ่มเนี่ยทางฝรั่งเศสดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเนเธอร์แลนด์เวลาเล่นกับฝรั่งเศสเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยกลัวนะครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันก็ชนะได้ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่าแหมฝรั่งเศสมันจะห้าวหาญเกินไปครับในการบุกไปชนะฮอลแลนด์ที่โยฮันครอยฟ์อารีนาผมเลยมองไปที่ฮอลแลนด์เนี่ยมีโอกาสเสมอกับฝรั่งเศสครับแต่ถ้าเลือกผู้ชนะเนี่ยนะผมก็ยังมองว่าเนเธอร์แลนด์ครับ สองทีมนี้บ้านใครบ้านมันแต่โอกาสเสมอสูงซึ่งแค่เสมอก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมองไปที่ทางเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ฝรั่งเศสนะครับก็รับฟังทัศนะกันแล้วอยากจะเข้ามาคุยเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ครับที่แอดตูนสามสามนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ